ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับศิลปะพื้นบ้านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ในรายวิชาทัศนศิลป์ค่ะ ค่ะ ศิลปะพื้นบ้านเป็นศิลปะแขนงต่างๆ เช่น วรรณกรรม จิตรกรรม ประติมากรรม การละเล่น นาฏศิลป์ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยชาวบ้าน จากการเรียนรู้และฝึกหัดสืบทอดต่อกันมาในท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ศิลปะพื้นบ้านในแต่ละภาค จะเริ่มตั้งแต่เป็นทารกแบเบาะจนกระทั่งเจริญวัย มีการละเล่นง่ายๆอยู่ภายในบ้าน การละเล่นสนุกนอกบ้าน การละเล่นที่นำอุปกรณ์การละเล่นมาจากวัสดุธรรมชาติ เป็นการละเล่นที่มุ่งเพื่อการพัฒนาร่างกาย สมอง และจิตใจตามวัยการละเล่นของเด็กไทยค่ะ ดังตัวอย่างการละเล่นเด็กไทย เช่น การเล่นลีลีข้าวสาร การเล่นโพงพาง การเล่นจ้ำจี้ ไปดูตัวอย่างการละเล่นในแต่ละภาคกันได้เลยค่ะ ภาคเหนือ การละเล่นชิโกงเกง การละเล่นชนกวาง การละเล่นเตยหรือริน และการละเล่นก้านกล้วยค่ะ ไปดูภาคใต้กันเลยค่ะ การละเล่นเป่ากบ การละเล่นชักกะเย่อ การละเล่นหมากขุม และการละเล่นมอญซ่อนผ้าค่ะ ต่อไปเราไปดูการละเล่นในภาคอีสานกันเลยค่ะ การละเล่นในภาคอีสาน การเล่นงูกินหาง การละเล่นแข่งเรือบก การละเล่นกาฟักไข่ และการละเล่นรีรีข้าวสารค่ะ และการละเล่นภาคกลางไปดูกันเลยค่ะ การละเล่นตีจับ การละเล่นหมากเก็บ การละเล่นว่าว และการละเล่นเดินกะลาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากในเรื่องศิลปะพื้นบ้าน การละเล่นต่างๆของแต่ละภาค ทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน และก็ภาคกลางเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ